แซดยังแซด โอเค เอ้ยกดตีไม่โดนเฉย <laughs> อย่างฮาเลย เอ้ยสวยโอ้โห โอ้โหเป็ดโอ้โหเป็ด the best เป็ด ever ชุบสวยมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย คิดถึงต้องมาเล่นแล้วล่ะต้องมาเล่นแล้วล่ะ สวยโอ้โหพอดีเกินไอ้กล่องชกอย่างเป็นใจอ่ะโหเหนื่อยจริงๆ
There's a crack in the wall. Stop the mice from escaping.
ไอ้ <laughs> เป็นอย่างกาผม โอเค สวยครับ โอเค
A mouse has been eliminated. A mouse has been rescued.
ชุบ สว ยย่ำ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  โอ้โหพอดีจัด
A mouse has been eliminated.
จุดได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วโอเคแมวมันแมวมันยังอยู่กับอาร์ต อืม อื
A wedge of cheese has been pushed through.
มอื มโอ้โห โอ้โหโอ้เกินอาร์ตกิ้งกิ้งเออเออเออโยกโยกซ้ายโยกขวาโยกโยกเข้าไปโยกเข้าไปให้มันนิดอ้าวนั่นไงเรียบร้อยเลย <laughs> เออ เออ ไอ้ดิงโก้ทำอะไรเนี่ยดิงโก้ฮัลโหลไอ้ดิงโก้เพื่ออะไรดิงโก้มึงเล่นอะไรเนี่ยดิงโก้ไอ้เชี่ยดิงโก้มึงบ้าปะเนี่ยโอ้โหเร็ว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  ไปหนีหนีหนีหายตัวอาร์ตหายตัว
Pushed through.
ไอ้อาร์ตเอ้ย
A mouse has been caught.
โอเคไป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 
A mouse has been caught.
อาร์ตเล่นไปอาร์ตเล่นไปพี่ช่วยเองพี่ช่วยเองอาร์ตเล่น ไป
A wedge of cheese has been pushed through. A mouse has been tied to a light.
สวย นั่นแหละไปเลยภูมิย่ำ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  โอ้ สวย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 ดันโอ้โอเคเป็นเหยียบแถบละเล่นเลยเล่นเลย โอ้โห เฮ้ย <laughs> อย่างวะอย่างวะเกิดอะไรขึ้นวะ เอ้ยอย่างหา
Reach.
กูชอบสเต็ปการหายตัวมึงมาก โอเคโอเคแมวมีเซตการท้ายเกมนะทุกคนระวังด้วย ภูมิโดนภูมิโดนภูมิโดน
A mouse has been caught.
A mouse has been tied to a
โอ้ยอาโยนเฉยๆยังไม่โดนเลยโอเคโอเคตัวตัวดีก่อนดีก่อน แมวมีท้ายโอเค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  เคเคเค สวยสวยคุณคิดสวยเลย โอเค โอ้โห โอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยแมวมันลุกแมวมันลุกโอเคอาทำลายกำแพงไปเลยอาทำลายกำแพงไปเลยสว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 ย เออโอเคออกเลยออกเลยสวยสวยสวย เฟรมเองเฟรมเองเฟรมเอง
A mouse has been tied to a rocket.
จุ๊บ ฮ่าตีไม่ได้ตีไม่ได้ฮ่าตีไม่ได้ โอเคสวยสวย
A mouse has been rescued.
ยากยากอ้าวเดเดตายคนละทีโอ้ยเฟรมตายโอ้โหงานนี้กูตายจริงงานนี้กูตายจริงใครก็ได้ช่วยกูทีเฮ้ยสวย เออ เออสวยโอ้โหอาร์ตแม่งสุดจัดเลยนี้นี่แย่ละไม่ดีละ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเค โอ้โหเชี่ยอะไรกันเนี่ยโอ้โหเชี่ยบาบอมากบาบอมากรับอยู่ พี่รับอยู่แต่พี่จะรับไม่ไหวแล้วพี่ตัวหนักมากอึ๊บอึ๊บอึ๊บ ฮึบอ่าตัว
There's a crack in the wall.
โอเคโอเคไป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  สวัสดีทูซีโร่ครับผมจะได้แบบเอา Android ผมเอาไว้ทำงานอย่างเดียว
Welcome to Tom and Jerry Chase.
จองหนึ่งที่ที่ไหนอ่ะไม่ไม่ไม่ ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ก็ไม่เอาโอ้โห
Cat is on site.
เชี่ยแมวยงนอนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกสิบปีค่อยมาตีเฟรมใหม่นะนะอีกสิบปีค่อยมาตีเฟรมใหม่ ไม่ได้แดกโอ้ very good เชื่อพี่นี่ภูมิแมวมันมุดโมภูมิแมวมันมุด เฮ้ยอ่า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 ไม่ฟังพี่ไงไม่ฟังพี่ไง ไม่ฟังพี่ไง ไอ้ภูมิล้นไอ้ภูมิล้นเออเออเฮ้ยโอ้ยโอ้ยภูมิมันล้นไอ้ภูมิมันล้นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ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 โอ้ สูตรใหม่สูตรใหม่ ฮึบยากหน่อยเดี๋ยวเดียวอีกสิบปีค่อยมาตีเฟรมนะไปละบ๊ายบาย ไอ้อาร์ตไอ้อาร์ตไอ้อาร์ตไอ้ไอ้ไอ้อาร์ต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 โอเคโอเคกูไม่เล่นก็ได้ ไม่อยากให้พี่ตายกูตายก็ได้นะนะดาวกระจายมาด้วยนะ มันเลยเป็นซามูไรจริงๆมันต้องเป็นนินจา <laughs> ก้นตีนอ่ะ <laughs> ก้นตีนมาก
Come chase me if you dare.
พี่รอแมวเองพี่รอแมวเองเมียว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 เดี๋ยวพี่รอแมวเอง
Leave me.
เอา โอเค โอเค โอเคโอเคสวยไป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  ไป
A mouse has been
Bye, have a great time.
โอ้
rescued. A wedge of cheese has been pushed through.
ของ จริงของ จริงของจริงของจริงไปอาดันให้จบอาดันจบโอเคดิงโก้ช่วยกันเอ้ยเฮงจี้อะไรคือดิงโก้วะดาบพิฆาตอสูรรอวับรอวับรอวับ
A wedge of cheese has been pushed through.
อื ม
A mouse has been rescued.
โอเค ไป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 สวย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 โอ้ตำแหน่งชีสสวยอยู่เพราะว่ามันเป็น
A wedge of cheese has been pushed through.
อ่าคุณคิดตรงนั้นเอาไปเอาไปห้องอันนั้นได้เลยครับเอาไปเอาไปห้องอาหารล่างขวา จุ๊บ หวาดเสียวชะมัดเอาเปล่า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 โอ้ยแล้วจังหวะนี้ครับทางด้านเฮงจี้ไม่รอดพ้นครับผมโดนผู้เล่นแมวตีน็อก เค โอ ไปได้คาจรวดเลยแต่ผู้เล่นแมวตรงนี้ใจเย็นมากครับวิ่งตามมาไล่คิงเจอรี่และสามารถน็อกคิงเจอรี่ได้ด้วยนะครับผมโอ้สุดจัดจริงๆครับสนใจจริงๆครับเป็นชนะโจมตีกับการ์ดทรมานอีกใบหนึ่งผมไม่มั่นใจเลยแล้วจังหวะนี้รอละรอละแอบมองเธออยู่หน้าจ้าลงมาจังหวะนี้ฟาดไปปั๊บหนึ่งทีเจ็บปวดสาหัสครับแล้วโดนไม้ตีหนูซ้ำอีกทีน็อก เค โอ ไปเลยครับหายตัวแล้วไงตีได้แล้วกันครับก็แล้วตามมาจับจังหวะนี้เรียบร้อยครับทางด้านของเสี่ยวหลงคนนี้แม่นจริงเจอรี่นักสืบเจอรี่ว่าไงนักสืบเจอรี่ว่าไงเฮ้ยชุบเฮ้ยชุบเอาดิเอาดิทูซิโร่เข้ามาช่วยเอาดิมาได้เปล่ามาได้เปล่ามาได้เปล่าเอายังยังเอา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 ดิเอาดิเอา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 ได้ได้นะได้นะเอาได้นี่ไงเราพลาดไปแล้วหนึ่งอ่ะนี่ไงเราเรียบร้อยครับทำการโยนน้ำแข็งช่วยเพื่อนไปได้แล้วต่อด้วยทางด้านกับระเบิดสวยงามครับด้วยนะเปิดตู้เย็นมาจังหวะนี้พี่โอด้าพยายามจะฝืนช่วยแต่ก็ฝืนช่วยได้จริงๆครับผมอุ้ยถ้าช่วยช้ากว่านี้อีกนิดนึงผมบอกเลยว่าโดนแช่แน่นอนแล้วการไม่กลัวสตันโบโอ้โหนักกระบี่เจอรี่มาลำช่วยอย่างปาฏิหาริย์จริงๆครับแล้วต่อด้วยจานบินครั้งสุดท้ายจากนักสืบเจอรี่น็อก เค โอ ผู้เล่นแมวไปเลยครับแม่เจ้าอะไรนะแม่นะว่าสวยงามครับจังหวะเมื่อกี้นักสืบเจอรี่น็อกอยู่เหนือหัวแมวนิดเดียวนะแต่ว่าทางด้านผู้เล่นแมวไม่ทันสังเกตจริงๆนับว่าน่าเสียดายนักสืบเจอรี่มาบอชุบปั๊บปั๊บโอ้โหเรียบร้อยเลยครับผมน้องแมวพุ่งทีเดียวน็อกทางด้านของนักสืบเจอรี่กับนักกระบี่เจอรี่พร้อมกันได้ในคราเดียวเลยสวยงามก่อนอีกหนึ่งทีตรงนี้วางกับดักโซนไปก่อนทูซิโร่ตรงนี้พยายามตามช่วยน้องแมวพุ่งไปจังหวะนี้ทูซิโร่ โดนน้องแมว
A mouse has been rescued.
ขวิดระเบิดไปน็อก เค โอ ครับแต่ว่าได้ทางด้านการเลื่อนเหล็กช่วยเอาไว้นะเลยสามารถที่จะอยากเอ้านักบิดเจอรี่ตามมารำจังหวะนี้สวยงามแล้วก็ช่วยทางด้านทูซิโร่ไปได้ทางด้านของนักสืบเจอรี่
Pushed through two wedges of cheese.
ดันชี้จบไป ได้ครับ แล้วจังหวะนี้สวมเกราะแปลงร่างลงมาช่วยทางด้านพี่โอด้ายังกับ อัศวินขี่ม้าขาวเลยครับแต่พี่โอด้าตรงนี้ดันโชคร้ายไปหน่อยออกจากกรอบปั๊บโดนแจกัน
A mouse has been rescued.
ปุ๊บน็อกเค
The mice have picked up some cheese.
โอ ในทันทีครับ และ โดนจับมามัดตรงนี้บินขึ้นสวรรค์ในทันใดเลยครับผมนี่ครับกำลังตามเข้ามา
Bye, have a great time.
ช่วย
A mouse has been rescued.
มาเนียนๆอ้าวแล้วจังหวะนี้ทางด้านนักวิทยาดิ้นหลุดได้เองแล้วลงมาจังหวะนี้เอาพวงมาลัยไปกินฮ่า โดนเรียบร้อยครับพวงมาลัยพิฆาตนักกระบี่ทัฟฟี่ในทีเดียวครับผมตามจับมาเล่นต่อเลยครับทางด้านนักสืบเจอรี่น้ำแข็งพิฆาตเช่นกันสวยงามครับเราช่วยนักกระบี่ทัฟฟี่ไปได้แล้วเล็งเร่งเตรียมเล็งโยนโอ้โหโยนระยะประชิดแบบนี้น่าจะได้พวงมาลัยจังหวะนี้หลบได้อย่างสวยงามครับโอ้ยมาแล้วโอ้จุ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  ไม่ถึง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 เอาใหม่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 ดิโก้บอกเอาใหม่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  เอาไม่ถึงไม่ถึงเอาใหม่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 ทีในการไล่ล่างานนี้บอกเลยว่าตีกันอีกยาวครับน้ำแข็งสวนไปจังหวะนี้โยนผิดด้านไปแล้วดิงโก้ฮึบฮึบฮึบแตะมาฮึบจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ลงหนีด้านล่างก่อนเดี๋ยวนะเพื่อนเราตามมาจังหวะนี้ยังไงทางด้านดิงโก้ตรงนี้สับไปอ้าวเรียบร้อยเอาแวะกินยาโอ้โหน้ำยาดีซะด้วยนะเนี่ยแปะเรียบร้อยครับทางด้านของนักบิดพี่นับว่าโชคร้ายจัง
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ